พี่น้องตอนนี้ออฟฟิศเราขึ้นหลังคาแล้วนะครับ ออฟฟิศเขาขึ้นหลังคาแล้วพี่น้องออฟฟิศโตเกียวมิวสิกนะครับ หลังใหม่ของเรามาอัปเดตให้เพจ FC แฟนคลับแฟนเพลงนะครับผมได้ดูความเคลื่อนไหวของ ทางออฟฟิศว่าไปถึงไหนแล้วตอนนี้มุงหลังคา เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องหลังคาเต็มมุงโกงแล้วใหญ่มาก ใหญ่บึ้มมากผนังก็หนาดูสิ ดูผนังทางเข้าอ้วนตึงมากนี่นะครับ ดูผนังทางเข้าสิป๊าดซ้ำสันเลย ความหนาแล้วผนังที่เนี่ยเขาทำหนามากเราทำดีมากบอกเลย ทำหนาทำดีมาก พามาดูด้านในนะครับด้านในก็มุงหลังคาแล้ว เห็นไหมเป็นออฟฟิศเราเวลาเรา นั่งพักผ่อนหย่อนใจนี่มันก็จะเป็นวิว มันก็จะเป็นวิวอ่ะ จะเป็นวิวบ้านตรงนี้นะครับเวลาน้องๆแบบทำงานหรือแบบวันผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นบ้านข้างหลังเลยเห็นไหม ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดมันเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับทุกคน มุงหลังคาเลย โซนนู้นก็ คุณแม่ไงมากเลยนะขออนุญาต
ไปแล้วลูกหลานไงคุณพ่อแม่อาจารย์เนาะ
ไปเอาทางเอา มือทางนี้ก่อน อันนี้เป็นวู้ ใหญ่มากใหญ่มาก เนาะเป็นวิวแบบว่า เรียกไปเป็นเงี้ยนเป็นอย่างกับพี่น้อง อันนี้ให้ดูว่า FC ซื้อบัตรมาแต่ละครั้งในบัตร129 บาท นี่แหละเวลา FC ซื้อของเขามากอุดหนุนบัตรกลุ่มปิดโตเกียวนี่ก็เป็นหมองยูหมองเศร้าอย่าง FC นะครับผมทุกบาททุกสตางค์ผมก็มาสร้างตรงนี้ให้กับทีมงานโตเกียวมิวสิกได้อยู่ได้อาศัยกันนี่มีหมองเหตุงานกันนะครับพี่น้อง คุณด้านในเป็นหลายหลืบหลายห้องมากดูสิไม่ใช่หน่อยดินี่
ปาด
ทำไมหน่อยดิเบิร์หน่อยพี่เอาหน่อยดิ
เปิดข้างนอกก็เป็นหน่อยๆพอเขามาทางในปาด
ไม่หน่อยเด้อ อันนี้ห้องประชุมตัวกลางเนี่ยเขาเดินไปเป็น
อืม
ห้องประชุมตัวกลาง เขาเดินไฟที่พื้นไป ในห้องตัดต่อห้องเล็กกี้ตัดต่อห้องนี้นี่เห็นไหมนี่
ว้าว ห้องตัดต่อ
ห้องตัดต่อห้องอะไรก็ว่ากันไป น้องหมาไปน้องหมาเด้อสวบกูเด้อ
อืม
เข้ามาก็มีห้องอีกเนี่ยนี่มานี่
โอ้
มันหลายห้อง มีห้องน้ำ
ปาด
ห้องน้ำมันเรียกห้องน้ำ
โอ้ยห้องน้ำแยกชายหญิงเลยใช่ไหมครับบอส ห้องน้ำ
แยกชายหญิง ชายหญิงแยกแบบชัดเจนเพราะว่า
โอ้
เดี๋ยวมันจะได้แบบไม่มีการแบบ อันตราย คุณหลังมันก็เลยแขกมันเหลือเป็นเหลือไป อันนี้ห้องงานบอส
อืม
ห้องงานบอส
มีห้องทำงานของบอส
อันนี้ก็ห้องแค่มีห้องยังในไลน์ห้องทำอะไรได้หรอ โอเคนะครับอัปเดตประมาณนี้พี่น้องเขาจะไป พอดีว่า ทางเขาก็จะเป็นโพรงแบบนี้นะครับเป็นถ้ำเข้า น้ำสั่งเครื่องจะมาขึ้นหรอ อะไรชั้นสองจะมาขึ้น
ผมก่อแล้วมันได้เลือดแต่ห้องน้ำน้อยๆ
ทำนี่บอกเป็นการก็อะไรแบบใช้
แต่มันลงไปไหนมากเลย
พอเนี่ยได้พอได้ก่อน
ได้แล้ว ราคา
มาหมดเลย